มาต่ออีกนะคะ นี่เราจะไปป้อนตุ๊กตากันค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะจบไหมนะคะ บางคำถ้าพูดผิดก็ขออภัย ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงหนูขอตั้งกล้องก่อนนะคะ <coughs> แสงแหบมากเลยค่ะ วันนี้ทุกคนชมคลิปนี้กี่โมงคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ชุบ นี่ค่ะ อันนี้ของหนูไม่มีรูปหัวใจนะคะ ถ้าสั่งในตะกร้าก็จะมีรูปหัวใจค่ะ มาเลยนะคะ อุ้ย ตัวแรกตัวนี้นะคะ อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ กินแล้วค่ะ อาจจะไม่จบนะคะ เอ้ย ต่อไปน้องตัวนี้ <coughs> นี่ค่ะ ต่อไปน้องห่านนะคะ ต่อไปน้องตัวนี้ค่ะ ต่อไปน้องยูนิคอร์นนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะจบนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะจบไหม นี่ค่ะ กินหมดแล้ว ต่อไป กินอีกค่ะ นี่ค่ะ ป้อนหมดแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอ แป๊บนึงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย